สวัสดีครับผมตอนนี้ก็พบกับช่อง โกโกไลท์อีกแล้วนะครับก็ ยังไม่ไปไหนนะครับก็ยังอยู่ที่ มุกดาหารเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมก็จะพา ทุกคนมาชมที่อ่าเนี่ยครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับแล้วก็มีวิว น้ำโขงสวยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อกัน ก็ ช่วงนี้มันแดดร้อนเนาะก็เลยยังไม่ค่อยมี คนนะครับ ที่นี่เราก็ได้วิวบรรยากาศ น้ำโขงนะครับผม สวยมากครับ ตรงนี้จะอยู่ฝั่ง อันนี้ฮะสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ผมเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินลง มาดูวิวด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ก็ได้บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศสวยๆนะครับวิวสวยๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมขอหยุดเก็บภาพก่อนสักครู่นะครับ ก็มีรถข้ามไปได้อยู่นะครับแต่ว่าเป็น พวก รถส่งขนส่งสินค้านะครับ ก็ บรรยากาศก็ สวยอยู่ แต่ร้อนนิดหน่อยนะครับผมก็มีร้อนๆหน่อย ข้างล่างก็ยังมีเรือนะน่าจะเป็น อ่ารถอ่ามีเรือแบบเกี่ยวกับ นำเที่ยวนะครับผมขับวน แม่น้ำโขงประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ผม มองไปทางนู้นเหมือนจะมีที่ลงไป อ่าข้างล่างแม่น้ำโขงนะครับ ผมก็จะพาเดินไปก่อน นู่นครับก็ รถส่งสินค้าก็จะเยอะเลยนะครับช่วงนี้เพราะว่า รถปกติก็เราก็ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะครับ เนาะตั้งแต่ ปิดด่านนะครับผมก็ นักท่องเที่ยวหรือ พวกแบบรถประจำทางนี่ก็คือหยุดหมดนะครับเหลือแค่ นี่แหละครับผม เหลือแค่พวกอ่ารถขนส่งสินค้านะครับ ส่งของส่งสินค้า เดี๋ยวพามา เดินมาดูข้างล่างนี้ก่อนนะครับ ไปได้ไหมเนาะข้างล่างเนี่ย สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ฝั่งบึงกาฬก็ กำลังจะสร้างอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ อ่าน่าจะทำได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง ก็ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวพา มาเดินดูนี่เป็น อ๋อ เป็นรถแบบ ส่วนบุคคลห้ามขึ้นเรือเล่นเนาะ รับลอยอังคารนะครับ นี่มีเบอร์โทรติดต่อด้วยนะครับ แล้วก็ ไหนชื่อเรืออาภาพรนะครับผมผู้โดยสารสามารถขึ้นได้หกสิบท่านนะครับ ขึ้นไปก็จะมีพวกชูชีพนะครับให้
พินาสกาเลนะ
ไม่รู้มาได้หรือเปล่าผมก็ มานะครับผม เห็นเรือจอดอยู่แถวนี้ผมก็เลยเดินเดินมาดูนะครับ
มหาราภา ปัสสิทิเม นะมะนาโค อริยะเมตไตโย โพธิสัตโต
อ๋อ ตรงนี้น่าจะ
นะโมพุท
อ่า เหมือนกับ
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับองค์พระพุทธนะ
ทำพิธี กรรมอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะเกี่ยวกับ อ่า มาไหว้นะครับไหว้อะไรนะครับ ก็จะเห็น เป็นพระธาตุพนมจำลองนะครับ อยู่ตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่า ตรงนี้ตรงปลายนิ้วมือผมนะครับ อ่า เป็นพระธาตุพนมจำลองนะครับ ผมก็เข้ามาดูก่อน
เพื่ออธิษฐานจิตปักธูปด้านขวามือของท่านเลยนะคะส่วนเกศพญานาคที่อยู่ในมือของท่านท่องเที่ยวสามารถจารึกชื่อได้ทางพิพิธภัณฑ์ของเรากำลังจะสร้างองค์พญานาคที่เรือนจอเพชร
อืม
ซึ่งห่างจากตรงนี้ไปแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นค่ะเป็นโครงการสี่แยกบ้านบางไทรเนี่ยใช้เวลานั้นจะลิงเลยค่ะสำเร็จแล้วสามารถจะช่วย
นี่เป็นทรายนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เรือนบุญเรือนจอเพชร
ข้างล่างจะเป็นทราย เอ ที่ผมเดินมาตรงนี้นะครับ ผม มองจากข้างบนนะครับ มองลงมาผมเห็นเป็น เห็นมีหลวงพ่อนะ อยู่ตรงนี้ผม <laughs> ผมก็เลยลงมาตามนะครับ ก็ตอนนี้ก็หลวงพ่อก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว น่าจะ หลวงพ่อน่าจะเดินขึ้นไปแล้วมั้งครับ โอ้เป็นคลื่นน้ำเหมือนทะเลเลยนะครับเนี่ย มีเสียงด้วยนะเนี่ย เสียงน้ำธรรมชาตินะครับ อืม ตรงนี้มันจะเป็นอะไรนะเขาเรียกเป็นตอหม้อหรือเปล่านะครับ เวลาน้ำมันไหลมาเนาะมันแล้วมันจะเลี้ยวออกมาด้านข้างนี้น้ำก็เลย จะตีกับกระทบกับฝั่งแรงบ้างนะครับ ผมอยากใช้ชีวิตริมโขงแบบนี้มากเลยนะครับ คงจะได้รับ บรรยากาศซึมซับ ธรรมชาติแถวๆนี้เนาะ ลม นี่เข้ามาอยู่ในร่มนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในร่มของ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ เอ ตรงนั้นมันเป็นอะไรนะ ไม่เหมือน เหมือนหินหรือเหมือนไม้สักอย่าง แต่ เหมือนเป็นซากอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับ มีเรือชาวบ้านนะครับผมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปด้านบนนะครับทีนี้ จุดนี้เหมือนจะ มีการมาทำพิธีอะไรเยอะ เลยนะครับ จุดตรงนี้ข้าง ข้างล่างสะพานนะครับ เมื่อกี้นี้ผมก็มาจากฝั่งนู้นนะครับผม ลงมาจากฝั่งนู้น แต่ว่าผมจะขึ้นฝั่งนี้นะครับ เพราะว่า ด้านบนผมเห็นเหมือนมี อะไรนะ อะไรพิพิธภัณฑ์เพชรพญานาคอะไรเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะครับ ขึ้นไปได้ไหมเนาะ ทำไมเห็นเหมือนเป็นประตูปิดเลย จะเข้าได้ไหมเนี่ย โอ้ จุดนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับผมว่า ประตู ปิดไว้นะครับเนี่ย แต่ว่าจุดนี้นี่สวยนะครับ ยังมีพญานาคนะครับให้ถ่ายด้วย นี่ครับ เสียงอะไรน่ากลัวน่ากลัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม กลับลงไปขึ้นทางนู้นก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมา อัดคลิปต่อนะครับผม หลังจากผมมาขึ้นมาอ่า จากริมน้ำโขงนะครับก็ตอนนี้ขึ้นมาก็มาอยู่จุดนี้นะครับผมจุดที่ผม จะขึ้นมานะเห็นว่าเป็นอะไรถ้ำสมบัติพญานาคเชิญชมฟรีนะครับผมก็เลยอ่าสนใจนะผมสนใจมาชมนะครับ อ่าเดี๋ยว เราเข้าไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไรนะครับ
ในส่วนชั้นใต้ดินของเราจะเป็นถ้ำพญานาคเนื้อเมืองบาดาลนะคะจัดแสดงพวกพลอยมากกว่า
ครับผม
สามพัน ถึง สี่พัน ชิ้นนะคะ
อืม
นักท่องเที่ยวสามารถชมเอง เองเป็นไกด์เองตนเองได้เลยสบายค่ะตามสบายถ่ายรูปได้ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้เป็น
ครับผม
สบายสบายอยู่ตรงนี้เลยกันเองทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
ถ่ายรูปได้ไลฟ์สดได้ห้ามจับอย่างเดียวค่ะในส่วนชั้นใต้ดินค่ะเชิญ
อ๋อครับงั้นเดี๋ยวผมลงไปก่อนนะครับผม อ่าเดี๋ยว ผมนี่ผมก็เข้ามาแล้วนะครับ กำลังจะลงไปชั้น มีชั้นใต้ดินด้วยนะครับผมก็ ตื่นเต้นเลยครับ มันจะมีคนไหมเนาะข้างในเนี่ย มาคนเดียวนี่ก็อุ้ย โอ้
อ้าวตกใจ <laughs> น้องตกใจไม่ใช่เราตกใจ
กำลังจับประตูครับ โอ้ อันนี้คือชั้นใต้ดินข้างล่างนะครับผม เรียกว่า ถ้ำพญานาคนะครับก็มีเป็น เหมือนอ่าอะไรนะพวก เป็นเหมือนที่ว่าอยู่ใต้ดินนะอะไรนะเขาเรียก แพลงก์ตอนหรือเปล่าอะไร ต้นๆนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับก็ โอ้สวยนะครับชั้นล่าง อ๋อมีชื่อด้วยนะครับผมเนี่ยเป็น เรือนจอมเพชรนะครับผม อืม ก็มันจะเป็น อ่าเป็นแร่อะไรสักอย่างนะครับที่อยู่ใต้ดินลึกนะครับ จากที่ผมเคยเห็นมานะ โอ้ เมื่อกี้มาก็ตกใจนะครับผมก็มี มีคนอยู่ข้างล่างนะครับ <laughs>